เด็กบ้านนอก in Japan สวัสดีค่ะ มืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ อันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อจ้ะมื้อนี้ เอา เปิดเผยรายลับนะคะ เปิดเผยรายลับตั้งแต่มีร้านขายผักน้อยมานะคะ ก่อนเก๋จะบอก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตั้งแต่คุณชายแล้วก็พ่อปู่ทำร้านขายผักน้อยให้เป็นยังไงเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ
同じだから。ほんで、
กำลัง
2段にするから、
วัดขนาด
うん。こっちもまあ90でしょ。
เฮ็ด ร้านขายผักน้อยของเก๋เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
で、2段。
กำลังเฮ็ดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งมื้อนี้สิแล้วบ่ คันมื้อบ่แล้วก็หลายมื้ออยู่กว่าสิแล้ว แม่นบ่ครับ <laughs> แล้วร้านขายผักน้อยเก๋ก็แล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่แรงงานผู้เฒ่าเด้อจ้ะ พ่อปู่เพิ่นเป็นละตน พ่อปู่เพิ่นมาซอยเฮ็ดให้ ลูกชายเขาเจ้าไปเฮ็ดงานจ้ะ พ่อปู่เพิ่นก็เลยฉายเดี่ยวสองมื้อ เมื่อวานกับมื้อนี้ เมื่อวานประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงเฮ็ดผู้เดียว ตากแดดเปรี้ยงๆ เก๋ฮู้ตกใจ ปั่นจักรยานมาบอกพ่อปู่ ไล่ให้เพิ่นเข้าฮ่ม บอกมันแดดร้อน เจ้าอย่ามาอยู่สวน มันสิเป็นลม ขนาดข่อยยังบ่ออกมาเลย มื้อนี้แดดบ่มี เพิ่นก็เลยมาซอยเฮ็ดให้ต่อให้แล้วเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อปู่น่ารักที่สุดเลย <laughs> ได้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ร้านขายผักน้อยข่อย เป็นจั่งใดคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือจัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่พื้น เดี๋ยวเก๋จะเอาถุงพลาสติกแล้วก็เอาลังกระดาษมาปูด้านล่างนะคะ ไม่ให้หญ้ามันเกิด แล้วก็เอาหญ้าคามาปูทับอีกทีหนึ่ง นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ เอาผักมาวางไว้ ขายเบิดซุมื้อเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็นี่นะคะ กระปุกออมสินเก๋ ล็อกโซ่เอาไว้เรียบร้อยนะคะ ล็อกโซ่เรียบร้อย แล้วก็สองชั้น ข้างล่างเป็นแตงกวานะคะ นั่นแหละจ้ะ ตั้งแต่ร้านขายผักน้อยเก๋เสร็จ ประมาณ 1 เดือนครึ่ง เกือบ 2 เดือนแล้วจ้ะ 1 เดือนก็อีก 3 อาทิตย์เด้อจ้ะ ไม่สิ ไม่สิ ประมาณ 2 เดือนได้แล้ว ถ้ารวมอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ รวมแล้วประมาณจากระยะเวลา 2 เดือนเด้อจ้ะ ตั้งแต่ร้านขายผักน้อยที่คุณชายที่บ้านแล้วก็พ่อปู่ทำให้นะคะ รวมแล้ว 2 เดือนเฉลี่ยได้ประมาณเดือนละ 10,000 บาทไทยนะคะ ก็ตีไปมันได้ 19,000 กว่าๆ นะคะ ขาดอีกนิดหน่อย ขาดอีกนิดหน่อย จริงๆ มันก็ถึง 20,000 แหละ เก๋ไม่ได้รวมเศษย่อยยิบย่อยนะคะ เก๋แค่คำนวณคร่าวๆ ก็ปีนี้หมดระยะเวลาขายผักหน้าร้อนแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าหนาว แต่ว่าด้วยความที่เก๋เพิ่งไปซื้อรถไถมือสองมานะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปดูรถไถมือสองเก๋ค่ะ รถไถมือสองตัวนี้นะคะ ซึ่งตั้งแต่ซื้อมาก็ตอนนี้ก็ประมาณ2อาทิตย์แล้วยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยค่ะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าปุ่มยางกดตัวสตาร์ทที่จะสตาร์ทเครื่องไถอ่ะมันไถมันเสียนะคะ ด้วยความที่ของมือสองเนาะแล้วแบบเจ้าของเขาน่าจะเอาเก็บไว้ในที่ที่ร้อนมากๆ แล้วมันเป็นยางพลาสติกนะคะ ยางมันก็เลยผุมันก็เลยสตาร์ทบ่ติดค่ะพ่อแม่พี่น้อง เก๋อุตสาห์หืออุตสาห์อันถอดหัวเทียนออกมาขัดแล้วเด้อจ้ะ ก็ยังบ่สตาร์ทบ่ติดเด้อจ้ะ คราวนี้ก็เลยต้องไปหาซื้ออะไหล่นะพ่อปู่ไปหาซื้ออะไหล่ที่เป็นปุ่มพลาสติกมาใส่แทน เพื่อที่จะสตาร์ทอยู่นะคะ ยังไถบ่ได้ผักหน้าหนาวเก๋ก็เลยยังไม่ได้ลงมือปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็จะรกหน่อยนะคะเป็นชั้นเมล็ดถุงผักแล้วก็ เหล้ากับน้ำส้มสายชูที่เก๋เอาหมักเอาไว้ใช้ไล่แมลงนะคะ แล้วก็น้ำส้มควนไม้ อันนี้เป็นมุมเกษตรเก๋ ตรงหน้าประตูบ้านไม่มีที่เก็บ <laughs> มาเปิดเผยรายลับนะคะ ตั้งแต่มีร้านขายผักน้อย <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดูเมื่อไหร่เก๋จะได้ไถนะตอนนี้แบบอยากไถมาก อยากจะไปปลูกกะหล่ำอะไรกะหล่ำดอก อยากไปปลูกบรอกโคลีนะคะกะหล่ำปีนะคะ เพราะว่าเมล็ดที่เก็บเพาะเอาไว้เนี่ย มันโตมากแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ไถยังไม่ได้เตรียมแปลง ก็เลยเอาไปปลูกไม่ได้ <laughs> รอรถไถอยู่รอรถไถ ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า